สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบสองกันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจนะครับสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผมนี่นะครับ แอดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับผม โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบห้าตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดหมายเลของค์พระเสร็จแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมอยู่นี้อย่างแน่นอนนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นพัดยศปีหนึ่งแปดนะครับพี่ๆนะครับเหรียญพัดยศปู่โต๊ะนะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นใบแบบนี้เลยนะครับผมถ้าหากท่านได้เช่าไปแล้วนะครับ เหรียญรูปไข่นะครับผมหลังพัดยศนะครับผมหลวงปู่โต๊ะปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมนี่นะครับสำหรับหมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ แบ่งปันให้พี่ พี เอฟ ซี เลยนะครับผมทั้งช่องนะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับเจ็ดร้อยนะครับผมห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมพระสังวรวิมลเถรนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับผม ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเป็นเหรียญรูปไข่หลังพัดยศนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับวันนี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมพร้อมหูห่วงเดิมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมข้าวหลามตัดนะครับผมวัดสะพานสูงองค์นี้นะครับผมรายการที่สองนี้นะครับมาพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ นี่นะครับสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆเหรียญสวยคมแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สองนะครับเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมพร้อมเลี่ยมนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขที่สามนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขสามนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับพี่ๆ ใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขสี่นะครับผมองค์นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับเป็นพิมพ์เงินล้านนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ นี่นะครับพี่ๆสวยงดงามครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สี่แล้วนะครับ ปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์เงินล้านนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมองค์นี้ก็เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับผมพิมพ์เดียวกันนะครับแต่จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับเนาะเมื่อกี้นะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรอันนี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ห้านะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ เอ่อห้าแล้วนะครับพี่ๆรายการที่ห้านะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับผมพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หกใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรายการนี้ก็แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขหกนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ หกแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม วัดป่าถ้ำขามนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรที่ผมได้มาเลยนะครับ ท่านใดเช่ารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับ ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับผมนี่จะเป็น ชุดกรรมการนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมชุดสามองค์แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมชุดสามองค์นี้นะครับผมจะมี เอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกล้องให้เอ่อเปิดกล่องให้ดูนะครับนี่นะครับจะมีเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับแล้วก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมล็อกเก็ตเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็จะเป็น สมเด็จปกโพนะครับผมปู่โต๊ะนะครับผมชุดสามองค์แบบนี้นะครับพร้อมกล่องเลยนะครับพี่ๆเป็นชุดกรรมการนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมเพราะว่าต้องค่อยๆเอาออกมานะครับผมกลัวจะได้รับความเสียหายนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ สักครู่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตาจัมโบ้สองนะครับเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผม ชุดนี้นะครับผมชุดสามองค์นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับชุดสามองค์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดใน อี พี นี้นะครับผม ราคานี้ได้ทั้งหมดสามรายการเลยนะครับพี่ๆแล้วก็กล่องเดิมเลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ เมื่อกี้เป็นองค์แรกนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นล็อกเก็ตเล็กนะครับนี่นะครับสีขาวๆนะครับผม สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นพระนาคปรกนะครับ ล็อกเก็ตเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่เจ็ดนะครับผมถ้าได้สนใจก็อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ผมจะไม่ได้สับสนนะครับเนาะจะได้จัดส่งให้ถูกองค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์ที่สามนะครับผมเป็นปกโพนะครับ ปกโพปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยเดิมทุกรายการนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมถูกใจอย่างไรนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม หลวงปู่โต๊ะนะครับ งดงามมากๆนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผม นี่นะครับ ชุดนี้นะครับผมชุดสามองค์นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่แปดนะครับผมอันนี้จะเป็นสมเด็จนะครับผมเกศชัยโยน่าจะเป็นของหลวงพ่อแดงนะครับผมสมเด็จเกศชัยโยนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อแดงนะครับผมหรือว่าพระครูยานวิราชนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นพิมพ์เกศชัยโยนะครับพี่ๆนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผม รายการนี้นะครับผมสมเด็จนะครับผมเกศชัยโยยานวิราชนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่แปดแล้วนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม สำหรับรายการที่แปดนี้นะครับผมสมเด็จเกศชัยโยยานวิราชนะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับเนื้อหามวลสารก็แบบนี้เลยนะครับผมตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับผมอยู่ในเลี่ยมที่สวยมากนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่แปดนี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขเก้านะครับผมนี่จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับผมพิมพ์นิยมนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่นะครับพิมพ์นิยมนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม เป็นหล่อโบราณนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับอันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผิวนะครับผมก็จะแบบนี้เลยนะครับผมตรงตามในคลิปแบบนี้เลยนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบนะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมด้านหลังก็จะมีเป็นประทับแบบนี้นะครับ พระครูยานวิราชนะครับผมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ปิดตารายการนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมยานวิราชนะครับ นี่นะครับหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับเหรียญนะครับผมพัดยศเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมพัดยศเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีหมายเลขที่ สิบเอ็ดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญพัดยศเล็กนะครับ วัดประดู่ฉิมพีด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับออกเมื่อปีสองห้าหนึ่งหกนะครับผมพระสังวราวิมลเถรนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้หมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับผมปีสองสี่แปดสองนะครับ สำหรับนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผม นี่นะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับผม ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆสวยเก่าเดิมแบบนี้เลยนะครับ จะส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการแน่นอนนะครับผม ท่านใดเช่ารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผม อันนี้เป็นใต้ฐานนะครับผมมีรอยจานมือด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นจานมือแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อคูณนะครับผมหมายเลขที่สิบสามนี้แล้วนะครับผมเป็นหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับผมเป็นรุ่นสร้างบารมีปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับหลวงพ่อคูณนะครับตอกโค้ดแบบนี้นะครับผมปริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับพี่ๆนี่นะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมรมดำเต็มองค์เลยนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพนะครับผมก็สอบถามมากันได้ครับหกร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่แพ้วนะครับผมเป็นเหรียญเสมาปู่แพ้วปาวโรนะครับผมนี่นะครับอายุเก้าสิบหกปีนะครับผมวัดรังหมันนะครับปีสองห้าหกสองนะครับ รายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญเสมาปู่แพ้วองค์นี้นะครับผม ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ พี เอฟ ซี นะครับ ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญเสมานะครับผมหลวงปู่แพ้วปาวโรนะครับ ผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ วาระพิเศษนะครับผมปีหกสองนะครับ อายุเก้าสิบหกปีนะครับผมวัดรังหมันนะครับผมอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้านะครับผมนี่จะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันชลบุรีนะครับเป็นเนื้อนะครับผมผงคลุกลักนะครับผมหลังแบบนะครับ องค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านี้แล้วนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมผิวก็จะเหมือนเป็นมีเป็นแปะแผ่นทองนะครับผมนี่นะครับ เป็นปิดทองนะครับผมอยู่ในผิวองค์พระเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับผมผิวสวยเดิมนะครับหมายเลขที่สิบห้านี้แล้วนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชานะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับอันนี้เป็นปีนะครับของสี่หกห้านะครับพี่ๆนี่นะครับพ่อฉุยองค์นี้นะครับผมรายการที่สิบหกนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมวัดคงคารามนะครับนี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับพี่ๆจากเจ้าของเดิมที่แกเลี่ยมไว้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดครับเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับในงานผูกพันธสีมานะครับผม หลังหนุมานนะครับพี่ๆนะครับผมมีหูห่วงเดิมด้วยนะครับผมอยู่ด้านในนะครับอันนี้เจ้าของเดิมแกเลี่ยมทับไปเลยนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับวัดโคสิตารามนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับผมเต็มองค์เลยนะครับเป็นที่ระลึกในงานผูกพันธสีมานะครับปีสองหนึ่งนะครับผม นี่นะครับสองห้าสองหนึ่งนะครับพี่ๆสวยงดงามครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับเหรียญนะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมนี่นะครับ เหรียญพระครูวิบูลย์นะครับผมธรรมสารนะครับ หรือว่าหลวงพ่อเพชรนะครับผมนี่นะครับผม วัดอัมพวันนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเกาะพะงันนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเหรียญนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมพระครูวิบูลย์นะครับผมนี่นะครับ หรือว่าหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ นี่นะครับสวยงดงามครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับผม รายการหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ท่านใดนะครับผมดูแล้วสนใจหรือว่าชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับผมนี่นะครับ พระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมนี่ก็จะเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมก็แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผม ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเผื่อพี่ๆสนใจนะครับ ก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม เนื้อหามวลสารก็เดิมๆนะครับผมตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าได้สนใจก็รีบโทรนะครับผมรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมปีพศสองสี่แปดสี่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับผม พ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ศิษย์สร้างบูชาพระคุณนะครับผมของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับลาผลภูนทวีนะครับ หูห่วงเชื่อมแบบนี้เลยนะครับผมสวยเดิมเลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผม ถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับอันนี้เป็นอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ในกล่องนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปภาพหลวงพ่อสดนะครับผมนี่อันนี้ผมใช้นิ้วดันไว้อยู่นะครับผมแต่รูปภาพนะครับผมได้มาพร้อมแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบสองนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ ยี่สิบสอง ใน อี พี นี้แล้วนะครับผม อี พี นี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการด้วยกันนะครับ เหลืออีก สาม รายการเท่านั้นนะครับผม ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจองค์ไหนก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ยินดีพูดคุยกับพี่ๆทุกท่านนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ขออนุญาตนะครับผมเก็บองค์พระสักครู่นะครับพี่ๆถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นะครับเป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ รายการหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับ ปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดนะครับผมสนใจนะครับสอบถามมากันได้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ อันนี้จะเป็นหลังยันสี่นะครับพี่ๆนะครับรุ่นแรกหลังยันสี่นะครับ รายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมหลังยันสี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผม นี่นะครับ ท่านใดนะครับผมสนใจก็สอบถามมากันได้ครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมจะเป็นพ่อทวดนะครับผมเสียนโตรุ่นแรกนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะครับผม ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อทวดเสียนโตรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม พ่อทวดนะครับผมเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมเป็นเสียนโตรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย นะครับนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับ หรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการหมายเลขที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระเครื่องรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก็ท่านใดนะครับผมสนใจก็รีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมทางช่องของผมนะครับเน้นย้ำเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวีดิโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ